พวกเราได้ร่วมกันเล่นทั้งดนตรีไทยและดนตรีสากล
อ๋อ จ้ะ
ด้วยความสนใจของนักเรียนค่ะ
อ๋อ
ชมรมดนตรีจึงได้เข้าร่วมการแข่งขันศิลปหัตถกรรม
เออ
ปีพุทธศักราช 2566 ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง
คนนี้ก็คือเลยน่ะ
รองชนะเลิศอันดับ 3 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา
ผมก็ไม่เคยเห็นบ้านเขารู้แต่ว่าบ้านเมียเขาอยู่แถว
การแข่งขันขับร้องเพลงพระราชนิพนธ์ประเภทหญิงระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น
สี่แยกหนองเต่าแยก โรงพยาบาลนั่นแหละแต่ว่ามาทางฝั่งทางนี้
และได้รับรางวัลระดับเหรียญทองชมเชยระดับเขตพื้นที่การศึกษา
เกษมเกษมการ์เด้น
การแข่งขันร้องเพลงไทยลูกทุ่งประเภทหญิงระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายค่ะ
อยู่ตรงข้ามเกษมการ์เด้นน่ะ ถ้าอยู่ตรงถ้า
และในส่วนทางด้าน
อ๋อ
กิจกรรมทัศนศิลป์
นั่งอยู่ไอ้ตรงสหกรณ์ผู้เลี้ยงปลาตรงนั้นแหละมั้งแฟน
ในส่วนวิชาทัศนศิลป์ ได้ร่วมงานประเมินโรงเรียนมาตรฐานสากล
ถ้าสหกรณ์ผู้เลี้ยงปลา มันจะมีสำนักงานสาธารณสุขจังหวัด
OPQA และงานตลาดชุมชนคนตาตุง
เออ
ได้นำนักเรียนไปเผยแพร่ผลงานทางทัศนศิลป์
ถ้าเกษมอยู่ซ้ายมือถ้าเรามุ่งหน้าไปทาง โรงพยาบาลนะ
และได้เข้าร่วม
เลี้ยวซ้ายไปปราสาทเลี้ยวขวาเข้าเมืองตรงเข้าไปปราสาท
งาน ศิลปหัตถกรรม นักเรียนปีการศึกษา 2565 ได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศระดับเขตพื้นที่การศึกษา การวาดภาพระบายสี ประเภท
อ๋อ
บกพร่องทางร่างกาย
อ๋อตรง อำเภอนั่น ตัดเลยใช่ไหม แล้ว